สบายดี สวัสดีจ้าพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาวพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาเฮือนกับบ่าวกุ้ง เข้ามาจอบเบิ่งเฮือนพี่น้องตั้งแต่ดำนาแซงกับบ่ได้เข้ามาเลยเนาะ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายพู้นแหละที่เฮาดำนาแซงก็หากระดำแล้ว มาเบิ่งต้นไม้ต้นตอกพี่น้องเหี่ยวเบิดแล้วบ่จัก
ตั้งแต่ดำนาบ่ได้มาไกลแล้วเนาะ
<laughs> แต่ดำนานะ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย
แม่น สี่ห้าโมงแลงแหละ
แล้วหากันเฮ็ดแล้วให้แล้วหน้าแต่แต่ดำนาแซงกับประมาณสองสองอาทิตย์ป้ายเนาะเกือบเกือบสองอาทิตย์
ประมาณนะ แม่น
บ่ได้มาเลยพี่น้องลุยพากันลุยนะ
<laughs>
จนค่ำจนมืดแต่ละมื้อนี่ก็พอดีแล้วหน้าแล้วก็มาจอบเบิ่งเฮือนเบิ่งชานแล้วก็เบิ่งต้นไม้ต้นตอกไปหน่อยเนาะไปเป็นยังไงครับไปก่อนนะ
ดำอ่า ให้บ่าวกุ้งเพิ่นเอารถเข้าไป
จอบไป
ดำนากับดำนาอันยามหนาว <laughs> ใครแต่ว่าแล้วแหล้วเนาะยามนี้ต้นไม้ใบหญ้าก็สิบ่ค่อยงามพี่น้องเบิ่งได้สังเกตเบิ่งหญ้าแถวหน้าบ้านเฮาซีดเซียว
เขาก็เข้าทางลัดตลอดนะ
<laughs>
เขาก็เข้าทางลัดตลอดพุ่นพี่น้องทางประตูแท้ๆทางพุ่นแต่ว่ายังบ่ทันแล้วเด้เราบ่ทันได้ใส่ท่อ
ยังต้อง
มาใส่ท่อแล้วก็ต้องเฮ็ดเนินไป
แม่นแหละ
อันนี้ฮะชั่วคราวจนน่ะก็ได้ปิดเนาะโอ้โหโมโมป้าปะ
<laughs>
โอ้โห
อ้าหมกโมบ่เนี่ยอืมคนมาว่างั้นบ่ทันแล้วหน้าบ่ทันหมากเด้
สิสุกแล้วนี่เลยนะมาพันแถวนึง
ปลาเรือบักใหญ่เนาะ
สิสุกแล้วสิสุกแล้วเด้
ขนาดบ่มีน้ำเนาะ
อีกอาทิตย์ อีกอาทิตย์หนึ่งก็กินได้เลยมากโอ้
<laughs> ขนาดบ่ได้สู้ฮดเด้
สองสามมากก็ได้ที
เปิดหลายเด้นะนี่ก็แม่นบ่เราเฮ็ดลุมปุ่มลุมปุ่มอยู่ <laughs> อันนี้เราบ่ได้สู้ฮดกันฮดอันแฮ่งสิหน่วยใหญ่กว่านี้เนาะแล้วก็หวาน
เออ ต้นไม้ใบหญ้าก็บ่อยากงามเนาะมันตกแรงอะหน่อยบ่คือยามฝน
น้ำนี่บ่งาม เอาเลาะเบิ่งเฮือนนำโอ้ยบ่ได้เข้ามาดน <laughs>
เออบ่เฮือนบ่สร้างญี่ปุ่น อันช่วงเอาเห็ดใหม่ๆหางามเลยนี่
งามแล้วเหรอ
แว่นยังงามเลยโอ้ใส่ลิงๆเลยพอตกแรงมาแล้วจะได้ขี้ฝุ่น
มันเป็นทางแดงเด้สายเฮานี่
คนคนก็บ่ค่อยได้อยู่เด้
ฟ้าขี้ฝุ่นเนาะ
กันขโมยก็บ่ทันใส่ทางในเห็นบ่สองก็เห็นเนาะต้องใส่กันขโมยเด้อทางในนี่
เห็นเห็นเออเห็น เห็นได้ทางใน
ใส่กันขโมยแล้วก็ใส่กันขโมยแล้วแล้วก็ใส่ประมาณปิดเนาะซองเห็นได้นี่ได้ซอง
แม่น เห็นนั่นแหละว่ะ
คนมาเห็นเลยเนาะ
มันเป็นแว่นนั่นใสบ่แม่นแว่นดำเนาะ
อืม บัดคนมาอยู่ก็ได้จริงๆนะอันนี้เช่าหมองเนาะคนมาอยู่เนาะ
มองแล้ว <laughs>
เฮือนแล้วแล้วพี่น้องคนยังทันอยู่มันก็เลยทำหมอง
เศร้ามองมาแล้วเนาะเฮือนซานบ้านสอง
บ่ใครก็จะ
แต่ว่างามประตูเนี่ยเนาะ
เอาไอ้
สีมันยังแบบ
ขี้ฝุ่นเด้เนาะเป็นยังไงเจ้านี่แหละคนบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
งามดี <laughs>
เป็นแง่เนี่ยบ้งจับไปเป็นต้นไม้ต้นนั้นเฮา
ไปไปเลาะเบิ่งต้นไม้เอากัน
เป็นสาบยังบ่ได้เจอมันเปื้อนเนาะพี่น้องเนาะ
กันเปื้อน
เออดู
อากาศก็เริ่ม
เออตกจากไว้ซะนะแป๊บเดียว
แม่นแหละ เริ่มอยากฮ้อนแล้วเด้อวิทยามมันดำนาแล้วเพราะว่าฮ้อนเนาะ
ม่วงเออต้นม่วง
ฮะ มากแล้วบ่
ดอกอะไร
<laughs> แต่แพงนะ
เพลงเพลงแอลเนาะ
เฮ็ดลุมปุ่มมีแพงแอว
แอลที่
อืม
ปลายขาดเนี่ยเมียงมาเด็ด
มี จังหวะเด้อบ่ว่าสิมีแบกเขาเนาะ
สิได้กินมาแล้วเนี่ย
อืม
อ่าว่างปีกายนี่ก็มากมันดอกนะแต่มันหล่นเนาะปีนี้คือสิมากอยู่มันมันดกเด้
ดกเลย อาจจะเนาะ
ติดมาต้นไม้ต้นตอเขาติดมาแล้ว
สูงหมดแล้วเด้อต้นไม้เฮา
อ่าทางนี้เหี่ยวมาเลยทางนี้เอ้ย
เกี่ยวบ่ละบ่
เบิ่งดูลูกสาวลูกชายจนเหี่ยวไม่หมดมาเลย
โอ้ยสูงหมดแล้วเด้
เบิ่งเด็กๆเนาะ
บ่ได้เข้ามาดนเลย
เด็กๆเขานี่คือเหี่ยวใช่ไหม
บ่ค่อยว่างช่วงหนึ่งแกเฮ็ดแต่เวียกใช้เบิ่งเด็กๆ
เหี่ยวโอ้ยจะเป็นเหี่ยวอืม
อืม
ต้นอันนี้ค่อยเหี่ยวโอ้ย
ต้นทุเรียนตายบ่แล้วบ่จักนั่น
สิรอดได้บ่เนาะ
ยาดีเจ็บแอวเจ้า
ไปดูจุดแล้วต้นกระท่อมต้นลำยองลำไยงางเนาะ
โก้ยนี่นี่ตายแล้วเห็นบ่น่ะ
ไหน
มังเงาะข่อยตายแล้ว
โอ้เนี่ยเรา
ดอกไม้
มันวิทย์ยามผลเลยเด้ว่าหดกับ
มันบ่มีน้ำสิละคนบ่ค่อยอยู่เนาะเหี่ยวไปเลยพี่น้องแต่ต้นช้างทองหมักหมี่นี่มันใหญ่เลยดิบ่เป็นหยังดอกตัวเนี่ยโดนโดนหดก็ได้
เออเออคันคันกะ
แต่ซุมนี้มันยังน้อย
คันกะว่าบ่ได้บ่ได้เอาบ่ได้ปลูกแล้วขายต้นนี้จะบ่ได้ก็ได้ละสองร้อยนี่
เออยาดีเจ็บแอวค่ะบ่
อยู่บ้านเฮามันหายากเด้
ได้แล้วบ่
ต้นบ้านเฮามีแล้วหม่องสองสามร้อยพอแล้ว
ต้นทุเรียนเนี่ยเท่าไรก็
ต้นทุเรียนบ่เขาขาย
หกสิบหรือเจ็ดสิบต้นหนึ่ง
เขาขายกับต้นละร้อยบาท
ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวได้ยังไงสำนี้
เออร้อยบาทรายร้อยบาท
เห็นอ้ายซื้อไปปลูกอยู่นา
แต่ว่า แต่ว่ามันบ่มีอยู่บ้านเฮาเด้ต้องอยู่สวรรค์เด้อยู่สวรรค์อยู่ซิโน
ก็แม่นบ่มีอยู่บ้านเราต้องไปเข้าในเมืองมันมีบ่อนเลือกหลายนะอยู่บ้านเราเพิ่นบ่ค่อยปลูก
มามาแต่เฮ็ดเวียกพี่น้องลืมซะนะ
<laughs>
ทำบ่แล้วนะคือสิตายหมดแล้ว
แปลกเนาะแล้วหน้าแล้วเพราะว่าฮ้อน
มันดำนาหนาวพี่น้อง
<laughs>
ดำนาหนาว ไปเก็บมะเขือไป เอาแล้วบ่ไปเก็บมะเขือให้ใครเด้อ
เบิ่งจ้ะสิไปเบิ่ง
พอเดี๋ยวมากินมีบ่ถุงยางฮะ
เดี๋ยวไปเลาะเก็บอยู่ก็ได้
อืม
ให้บอกกุ้งเป็นหด ต้นไม้ก่อนมันเหี่ยวปลาไปเลย นี่ถ้ามาอยู่อันทาวรนั่นนะสิ สืดมาเลยพี่น้องต้นกล้วยแถวนี้เนาะอันนี้เฮาแบบบ่ค่อยได้อยู่หั้นนะ ฝนก็บ่ตก มันบ่มีน้ำ นี่มีมะเขืออยู่เนี่ย โอ้สีแดงๆพี่น้องสุกแล้วได้ สุกแล้ว <laughs> ต้นน้อยๆนี่ก็ สุกเห็นบ่นี่ เจ้าหน้าให้บ่กุ้งเพิ่นมาหดซะ เหี่ยวมายิดอยู่ โอ้ย นี่แหละมะเขืออันนี้แหละ ตำขายนะเอาเบี้ย แนวมันมาปลูก สมิงแกะเอาในมันมาหวาน เก็บเมื่อเห็ดแจวกิน มันเผ็ดได้ <laughs> มะเขือนะเนี่ย พอได้กินพี่น้อง เก็บมะเขือก็ได้เต็มกำมือพี่น้องพอได้กินเนาะเห็ดแจ่ว สิไปเลาะเบิ่งมะเขือคืนนำ เขือคืน มีอยู่ต้นหนึ่ง สิค่ำแล้วเนาะ <laughs> สิหดไปแล้วจะต้นไม้ก็เขาเข้ามาค่ำหากะ แล้วเวียก ว่าสิเข้ามาแต่ เป็นเว้นพี่น้องแต่บ่หากะแล้วเวียกเลยเข้ามาค่ำ เฮ้มีอยู่ต้นเดียวแล้วมะเขือคืนก็ได้ <laughs> แต่ก็พอได้กินอยู่ ตำใส่หน่อไม้ส้ม เห็นอยู่ไหม โอ้โอ้ โอ้มีหนามนะ สิเอาได้บ่ล่ะ บ่ได้เอามีตัดนะ อ้าย อ้อปลาตัวไปจะได้หน่อยเดียว มันบ่ค่อยดกเลยพี่น้องเลยแต่ อันจะไม่เก็บตลอดเลยนะ อืม โอ้ย โอ้ยน้ำปักแล้ว น้ำไหล มะเขือคืนเขาก็ได้อยู่พี่น้องหาหกหน่วยอะไรก็พอดีเอามา อ่าไว้ตำน้ำใหม่ส้มพี่น้องใส่มะเขือคืน ของแซ่บ มาเบิ่งนะมัน อันนี้เครือมัน เครือมันก็เหี่ยวไปเลย เหี่ยวหมดแล้วบ่ค่อยได้หดเลยพี่น้องเอ้ย เก็บยอด มันไปอันลวก กินกับแจ่วเก็บตลอดแต่ว่าช่วงอันหน้านี่บ่ได้เก็บ ให้ให้เก็บก็ ดุโป่งได้ยอดมัน มาจอบเบิ่งเฮือนก็ยังว่า พอได้มีแนวเก็บอยู่เด้อน้อง บ่ได้เมื่อละลาได้ บ่ได้ลองขุดเบิ่งหัวมันนี่เนาะจักว่าใหญ่บ่จัก น้องนนท์บ่ได้มานำเด้อพี่น้อง มากันสองคนมื้อนี้ เพิ่นบ่มาแม่ชวนเลยบ่มา อาบน้ำแล้วแล้วก็ลิ้นกับอัน ปู่กับย่าอยู่เฮือน พอแล้วพี่น้อง แต่เว้นก็สิตกดินแหละกุ้งหดแล้วเราก็สิได้เมื่อแหละ แล้วแล้ว <laughs> เก็บอะไรเก็บมะเขือเก็บมะเขือ
ไปฮดแต่ชุ่มนี่นะยังเบื้องนี่ ยังฝ่านี่ฝ่านี่ฮดมันค่ำในเมื่อก็ หากินกินให้ลูกมือจะมาฮดใหม่
นั่นแหละ
ได้ยังไง
ได้พัก
<laughs> คือเก็บบ่หน่อยเลยผักอันนี้
หื
คือเก็บหน่อยแท้
มันมันบ่ค่อยหลายมัน
อืม
เครือมันอยากเหี่ยวไปแล้วเด้
อืม เอ้า
พอได้ลวกอยู่
อืม <laughs> ไปกลับไปเลยครับ
<laughs> ก็สิได้เบื่อแล้วเด้อพี่น้อง
คำเลย นะถือให้
กะเมื่อก่อนพี่น้องหดต้นไม้ก็บ่แล้วเนาะมื้ออื่นเช้าจังมาหด
อืม มันจะมาต่อไปน้องไอ้คำเลย
แม่นได้คำเลย
คลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคน้ที่ติดตามนะครับชมพี่น้อง
ขอบคุณเด อ
ขอบคุณหลายๆ
เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสบายดี